เฮ็ดบ่เมื่อยปานนี้เด้อ
มันใส่แห้งปานนี้ได้อหาเฮ็ดดอก มันพวกเฮ็ดนี่ก็
โอ้ก็คือบ่นี่ปูอยู่
มันมาสั่น
สอบนัวนี่นำอยู่
โอ้ยอ้อผู้เดียวเตี้ย
สู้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 
นี่แหละครับวันนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกันครับปานคันไถนาครับ
ยาขนาดว่าไม่
ขาดอยู่ประมาณสี่ปองครับก็ได้นี่แหละครับ ญาติพี่น้องก็มาซอยกัน ปานครับวันนี้ พากันกลดินใส่สอบครับ ส่วนตัวนี้สิประมาณอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าสอบครับพี่น้องก็สิหลายอยู่ครับ นี่มาซอยกันครับวันนี้ พอให้น้ำขังไว้ครับ ก็สิไปปานใส่คันไถนานำกันได้บ่ได้หรอกครับเบิดกระสอบเป็นร้อยก็บ่พอครับพี่น้อง ก็สิหนักอยู่ครับช่วงฝนมันแรงครับ นี่แหละครับจะประมาณนี้ครับ
คือเนี่ยปั่นครับเทน่า
หมู่บ้านนั่นตู้เมื่อเพิ่นเพิ่นมาเด้ เพิ่นมาซองเบิ่งอยู่หมู่บ้านว่าอ้าวจะมาหยังมาปางให้บ่เลยอ่ะเพิ่นว่า
คือแต่เสียเนี่ยจับเครื่อง ทำขาดจับเครื่องเนี่ยเห็นคันเทน่าข้อขาดเนี่ยนะจับ จับเครื่องก่อน
พอดีเลย
อืม
เอาอัน
พ่อเตยบ่ล่ะเออ
มันสิขาดเนาะ
หานี่
มาทำเดี๋ยวว่าจับ
มาต่อขั้นที่สามครับพี่น้อง
ตั้งอยู่
นี่แหละครับขั้นที่สามครับนี่ขั้นที่สามให้หนักครับบาทนี้ ไก่ลงสาครับ ขั้นนี้เบิดไปประมาณ สามสิบสองครับพี่น้อง ซอยกันคือเก่าแหละครับ ผู้นั่งก็นั่งพักไว้ครับผู้เฮ็ดผู้เซามีแห้งก็ ลุยต่อครับ เอิ้นครับก็สิแล้วแต่ละหม้องแต่ละหม้องใช้เวลาครับ เมื่อวาน เบิดมื้อครับมื้อนี้ก็เลยมา มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับสวัสดีครับ